แกไปข้างนอกเมืองกับฉันไหม
ฉันไม่ไปหรอกอย่ามายุ่งกับฉันนะ
เจ้าปี แกไปไหนมาน่ะฮะ
ปีกินอะไร
เป็นไกลฉันเลยนะไอ้พวกคนขาว
แกจะไปไหนนะปีแกบอกฉันมาสิแกโดนฉันเลียจนสีแกถลอกใช่ไหม โวกลิ่นสาบมาแต่ไกลเลยนะแกนะ
ไปไกลๆฉันเลยนะ
ชื่ออะไรเนี่ย
จีเทาฉันไม่ชอบหัวแกเลยเว้ย
ไอ้ ทำอะไรเนี่ยแก่ค่ะ
แกไปไหนมาน่ะฮะฉันอุตส่าห์ขึ้นไปหาถึงว่าปิติ
ฉันร้อนนะ ไปไกลฉันเลยนะไอ้พวกคนขาว
มันเรียกพวกแกว่าพวกเลือดผสมน่ะ
จะยอมเหรอ
ไอปีนะไอปีนะแสดงว่าพวกแกยอมรับสินะว่าพวกแกคือพวกเลือดผสมนะ
จะ ไอ้น่ะ โอเคสองสี
ข้าเลือดแท้โว้ย
แต่ปีมันเลือดสามสีรู้หรือเปล่า
แกจะไปไหนนะปีแกบอกฉันมาสิ
ฉันจะไปที่ที่สงบสุขแต่ฉันไม่ชอบความวุ่นวาย
แกไปข้างนอกเมืองกับฉันไหม
ฉันไม่ไปหรอกอย่ามายุ่งกับฉันนะเอาไว้ใส่
เจ้าปี ว้าวจะซื้อกระสุนลูกซองสั้นเลย
ใช่ฉันจะเอาไว้ยิงพวกหมาจีนเทา
ว้าวแกโดนฉันเลียจนสีแกถลอกใช่ไหมแกก็มีเลือดผสมอยู่นะแกรู้ตัวหรือเปล่านะ
ฉันไม่ใช่ที่ผสมนะฉันลูกหลานท่านพ่อเทสัน
โว้ไอเทสันนั้นมันตายห่าไปตั้งนานแล้วนะ
เทสันคือบรรพบุรุษของข้านะเจ้าจะมาว่าอย่างนี้ไม่ได้หรอกเป็นอะไรเนี่ย
ท่านพ่อเทสัน
อย่ามายุ่ง
เออนึกว่าทางม้าลาย
ฉันไปดีกว่า
นึกว่าทางม้าลาย ทำขาวดำเลยนึกว่าทางม้าลาย
หมาฉันไม่มา
ผิวปากเรียกมาใช่แล้วน่ะ
ท่านพ่อเทสันข้าเขาจะแจ้งให้เขารู้ว่าพวกแกมาเหยียด
โอ้
จะไปแจ้งมันเถอะมันตายไปแล้วนะเทสัน
เหยียดข้า จ้าจ้า
เออ
น่ะ
จ้าจ้า
เออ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  ทางม้าลาย
มันไปแล้วนะ